มาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้าง ถ้าเกิดกรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำเจตกระทำกระทำอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง วรรคสอง จงใจ จงใจให้นายจ้างเสียหาย วรรคสาม อนุสาม ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้เจ้า นายจ้างเสียหายร้ายแรง อนุสี่ ฝ่าฝืนคำสั่งของนายอันชอบธรรมของนายจ้าง และนายจ้างได้มีเป็นหนังสือเตือนแล้ว แต่ถ้าเป็นเว้นแต่การเว้นแต่การนั้นเป็นการฝ่าฝืนรุนแรงนายจ้างไม่ต้องเตือน วรรคสอง เอ่อ เอ่อ หนังสือเตือนนั้นให้มีผลหนึ่งเดือนนับแต่วันที่ได้บอกนับที่ได้ส่งหนังสือเตือน นับที่ได้แจ้งหนังสือเตือน อนุห้า อนุ ห้า ละทิ้งการงานสามวันติดต่อกันไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม อนุหก ต้องโทษจำคุกตามคำพิพากษาสูงสุด วรรคสอง กรณีตามอนุหกนั้น ถ้าเป็นการกระทำโดยประมาทเลินเล่อหรือเป็นลหุโทษนั้นต้องเป็นเหตุทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย วรรคสาม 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 การเลิกจ้างตามวรรคหนึ่งนั้น ถ้านายจ้างไม่ได้ระบุข้อเท็จจริง หรือไม่ได้บอกกล่าวข้อเท็จจริงให้ลูกจ้างทราบถึงเหตุของการเลิกจ้างนั้น นายจ้างจะยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้ภายหลังไม่ได้